รู้ยังว่าเขมรเคยเป็นเมืองขึ้นไทย หลายคนอาจจะตกใจ แต่เดี๋ยวก่อน ฟังผมก่อน เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ย้อนไปในประวัติศาสตร์ เราต้องแยกแยะคำว่าเมืองขึ้น ในความหมายปัจจุบัน กับความสัมพันธ์ในอดีตก่อนนะ สมัยก่อนเนี่ยการปกครองมันไม่ได้เป็นแบบที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้ไง มันมีเรื่องของอำนาจ การส่งบรรณาการ และความสัมพันธ์ทางเครือญาติเข้ามาเกี่ยวข้อง เคยได้ยินเรื่องประเทศราชไหม นั่นแหละคือกุญแจสำคัญเลย อาณาจักรเขมรในอดีตมีความสัมพันธ์กับสยามในรูปแบบประเทศราช ส่งเครื่องราชบรรณาการให้เรา แต่ก็ยังปกครองตนเองอยู่ แล้วที่บอกว่าเขมรเป็นเมืองขึ้นไทยนี่คือยังไง มันเป็นมุมมองที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้ เพราะการส่งบรรณาการไม่ได้แปลว่าตกเป็นเมืองขึ้นทั้งหมดไง เข้าใจป่ะ เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับเขมร มันมีขึ้น มีลง มีช่วงเวลาที่เข้มแข็ง มีช่วงเวลาที่อ่อนแอ มีการรบราฆ่าฟันกันบ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขมรตกเป็นเมืองขึ้นของไทยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สรุปง่ายๆ คือ ความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะ การบอกว่าเขมรเคยเป็นเมืองขึ้นไทย อาจจะไม่ถูกต้องนัก เพราะมันมีบริบททางประวัติศาสตร์ที่ต้องพิจารณาให้รอบด้านกว่านั้นเยอะเลยครับ